สวัสดีครับผมกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับผมวันนี้เรามาพบกันกับช่อง Wander Together ชวนกันตลอนนะครับกับผมต้อง ชวนกันตลอนเช่นเคย วันนี้หลายๆท่านได้สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับการใช้งานของทางเว็บไซต์ mega dot n z นะครับผมหรือว่า .nz นะครับที่เราใช้คุ้นหูกันคือตัว Z นะครับ ว่าเมื่อเราทำการดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยมันมีบางบางประการที่เกิดปัญหาขึ้นมานะครับก็คือไม่สามารถดาวน์โหลดได้ ทำอย่างไรดีนะครับระบบข้างบนแจ้งว่านะครับ transfer quota exceeded นะครับผมก็คือแบบหมดไปแล้วทำยังไงดีเรามีวิธีแก้กันนะครับผมอย่างอย่างแรกเลยนะครับเมื่อคลิปที่ผ่านมา ตามที่เด้งขึ้นมาตอนนี้นะครับก็คือจะเป็นการแนะนำว่าเราจะสมัคร Account ของทาง Mega พร้อมกับรับพื้นที่ในการฝากไฟล์ ห้าสิบ กิกะไบต์ได้อย่างไรนะครับก็ใครที่ยังไม่มี Account ก็กลับไปรับชมมันก่อนว่าวิธีการสมัคร Account นั้นต้องทำอย่างไรนะครับเมื่อเราได้สมัคร Account เสร็จแล้วนะครับผมทางระบบเขาก็จะให้พื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลฟรีทั้งหมด ห้าสิบ กิกะไบต์นะครับแต่ว่าเมื่อเราทำการสมัครเสร็จแล้วเนี่ย แต่เดิมทีนะครับผมทาง Mega เนี่ยเขาให้เรามีโควต้าในการ ดาวน์โหลดไฟล์จากเว็บ Mega เนี่ยคนละ สี่สิบ กิกะไบต์ แต่เมื่อ เร็วๆนี้ที่ผ่านมานะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขของทางเว็บ Mega โดยผู้ผลิตและพัฒนาเว็บไซต์เองเลยนะครับก็คือเขาให้เราสมัคร Account ใหม่นะครับ Account ใหม่เนี่ยยังคงได้สิทธิ์ในการอัปโหลดไฟล์ ห้าสิบ กิกะไบต์แต่ว่าการดาวน์โหลดไฟล์เนี่ยไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาหาวิธีการให้ได้มาซึ่ง transfer quota หรือว่าโควต้าในการดาวน์โหลดกันก่อนทำอย่างไรไปดูกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมให้ทุกท่านเข้ามาที่เว็บ mega นะครับ .nz นะครับผมนะไปเลย ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม อี จี เอ ดอท เอ็น ซี นะครับก็ enter ก็จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ หากว่าใครที่ยังไม่มี Account นะครับผมให้ทำการสมัคร Account ก่อนนะครับวิธีการสมัคร Account ก็ตามที่อยู่ด้านบนนะครับผมที่ลูกศรสีแดงชี้นะครับจะมีลิงก์เด้งขึ้นมาตรงนี้ว่าสมัครอย่างไรนะครับคนที่สมัครเสร็จแล้วก็กดล็อกอินได้เลยนะครับผมในส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาล็อกอินนะครับ Account เดียวกันกับที่เราทำการสมัครไปเมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับ อ่าเมื่อล็อกอินเสร็จแล้วนะครับผมอย่างแรกที่เราจะเห็นก็คือหน้าตานะครับของตัวไฟล์ทั้งหมดที่เราได้ทำการอัปโหลดไป หากว่าใครที่ยังไม่มีการอัปโหลดเลยเนี่ยก็จะมาเจอไฟล์เดียวก็คือไฟล์ชื่อว่า welcome to mega pdf นะครับซึ่งจะเป็นไฟล์แนะนำของทางเว็บ Mega นะครับผมเราจะมาตรวจสอบอย่างไรดีนะครับว่าของเราเนี่ยมีโควต้าในการอัปโหลดไฟล์และดาวน์โหลดไฟล์เท่าไหร่นะครับผมมาทางด้านซ้ายมือมุมบนตรงนี้นะครับที่เป็นตัว M กลมๆตัวนี้เลยตรงแดชบอร์ดนะครับผมคลิกซ้ายไปหนึ่งครั้งนะครับส่วนตรงนี้จะมีระบุไว้ให้เราว่าเรามีโควต้าในการอัปโหลดไฟล์เท่าไหร่ก็คือ ห้าสิบ กิกะไบต์แต่โควต้าในการดาวน์โหลดไฟล์เนี่ยไม่มีเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะสลับให้ดูนะหากว่าใครที่มองภาพไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัว Account อีกหนึ่ง Account นะครับผมที่ผมได้ทำการล็อกอินใช้งานไว้นะครับมาดู Account นี้กันนะครับ Account นี้มีการนะครับอัปโหลดไฟล์ไปแล้วนะครับผมก็คือมีสองโฟลเดอร์ชื่อไฟล์กับยูรินะครับมาดูแดชบอร์ดกันนะครับผมว่า Account นี้นะครับนี่ Account นี้มีโควต้าในการอัปโหลดไฟล์ทั้งหมด สามสิบห้า กิกะไบต์ใช้ไปแล้ว ห้าจุดหก กิกะไบต์เพราะฉะนั้นถือว่าเราได้ใช้งานพื้นที่ไปแล้ว สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับฝั่งขวามือก็คือเป็นโควต้าในการดาวน์โหลดเห็นไหมครับผมได้โควต้าของ Account นี้อยู่ที่ สี่สิบ กิกะไบต์ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นหากว่าเราสังเกตเห็นนะครับผม Account นี้ก็เป็น Account ฟรีเหมือนกันเพียงแต่ว่าของผมเองเนี่ยได้มีการทำการสมัคร Account ก่อนหน้าที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขนะครับพอ Account ใหม่ๆที่มาสมัครในปัจจุบันนี้เนี่ยตัว transfer ตัวนี้ที่เป็น quota transfer ตัวนี้เขาไม่ได้ให้มาแล้วนะครับเราต้องไปทำกิจกรรมบางอย่างก่อนของทางเว็บ Mega เพื่อให้ได้มาซึ่งช่องตรงนี้นะครับใครก็ตามที่สมัครใหม่ตัวนี้เราจะไม่เห็นนะครับผมว่าฝั่งนี้มันอยู่เท่าไหร่ก็คือจะไม่มีปรากฏเลยนะครับผมอ่าเราไปปฏิบัติการกันเลยดีกว่าว่าทำอย่างไรดีนะครับผมอย่างแรกนะครับให้เราทำการล็อกอิน Account ของเราที่เราสมัครมาก่อนนะครับเราก็จะมาเจอหน้าต่างนี้เหมือนเดิมนะครับไปที่แดชบอร์ดของเราเองเนี่ยเราก็จะมาเจอแค่ช่องอยู่ฝั่งซ้ายมือที่บอกว่าโควต้าในการอัปโหลดไฟล์ของเราในการฝากไฟล์ของเรานั้นมีเท่าไหร่นะครับหาดูนะแล้วเรามาดูฝั่งขวามือช่องตรงนี้ที่เขียนว่า unlock นะครับผมโบนัสนะครับให้เราคลิกคำว่า get more bonus ตัวนี้นะครับ นี่เลย นะครับผมในส่วนตรงนี้เองเนี่ยทางระบบเขาจะบอกเราว่าหากว่าเรานะครับติดตั้งตัว Mega เป็นโปรแกรม Mega นะครับลงไปในคอมพิวเตอร์เนี่ย เราจะได้รับโบนัสในการอัปโหลดไฟล์เนี่ยเพิ่ม ยี่สิบ กิกะไบต์ โบนัสในการดาวน์โหลดไฟล์นะครับ สี่สิบ กิกะไบต์ อันนี้ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับผมสำหรับในส่วนที่เราจะดาวน์โหลดไฟล์ในช่องของ Wander Together นะครับผมนะแล้วก็ถ้าหากว่าคอมพิวเตอร์เครื่องใดที่มีการติดตั้งแอปไปแล้วเราติดตั้งซ้ำนะครับโดยใช้ Account อื่นถามว่าได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องเราจะติดตั้งแอปได้แค่ครั้งเดียวนะครับโดยที่ ติดตั้งเครื่องอื่นๆอ่ะเครื่องเดียวกันเนี่ยครั้งอื่นๆได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าตัวโบนัสพวกนี้จะไม่ได้ซ้ำแล้วจะได้แค่ครั้งเดียวนะครับซึ่งเครื่องที่ผมทำการรีวิวในปัจจุบันนี้ ผมก็ได้ทำการติดตั้งตัวแอป Mega ที่อยู่ในฝั่งของ พี ซี ตรงนี้นะครับ เข้าไปกับ ไอ ดี ที่เราเห็นเมื่อสักครู่ไปแล้วที่ได้มา สี่สิบ กิกะไบต์นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า เราจะมาติดตั้งแอปของ Mega ใส่เข้าไปในมือถือเนี่ยเราจะได้รับโบนัสเพิ่มอีก สิบห้า กิกะไบต์สำหรับฝั่งการอัปโหลด และเราจะได้รับโบนัสสำหรับการดาวน์โหลดอยู่ที่ สามสิบ กิกะไบต์นะครับเป็นเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเนี่ยได้อย่างไรไปดูกันเลยนะครับผม อ่านะครับพอเรากด install เสร็จปุ๊บนะครับทางระบบก็จะให้เราติดตั้งนะครับผมเป็นของ Google Play หรือว่าเป็นของอะไรเดี๋ยวเราก็ไปลองดูกันนะครับอ่า อันนี้เราติดตั้งการใช้งานแล้วที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำต่อไปนี้ก็คือ เราจะไปที่มือถือของเราแต่เครื่องผมเองเนี่ยผมได้ติดตั้งโปรแกรม แอล ดี Player ไว้ซึ่งเป็นโปรแกรมในการจำลองมือถือระบบ Android ในคอมพิวเตอร์ซึ่งจะได้ง่ายกว่าในการสวิตช์กลับไปที่มือถือแบบปกตินะครับ อพอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมผมก็จะเข้าไปที่ Play Store นะครับ อย่าลืมนะว่าก่อนที่เราจะทำการติดตั้งแอปนะครับเราต้องมั่นใจก่อนว่าตัวอีเมลที่เราทำการผูกกับตัว Android เนี่ยเป็นอีเมลเดียวกันกับที่เราได้ทำการสมัคร Account ของ Mega ไว้นะครับซึ่งผมได้เช็คตรวจสอบแล้วว่าเป็นอีเมลเดียวกันนะครับผมก็จัดการติดตั้ง ต่อได้เลยนะครับผมก็เริ่มเลยก็ที่ Mega นะครับอ่านี่ง่ายโผล่มาแล้วเป็นไอคอนของเขาเองเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการติดตั้ง นะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับความเร็วในการดาวน์โหลดขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของแต่ละท่านนะครับผมว่าความเร็วในการดาวน์โหลดไฟล์มีความเร็วมากน้อยเท่าไหร่ส่วนตรงนี้ ระยะเวลาเราจะใช้มากน้อยต่างกันนะครับผมจะไม่เท่ากันนะครับพอผมกดเปิดขึ้นมานะครับ ผมก็เลือกเข้าสู่ระบบได้เลยเพราะเรามีอีเมลอยู่แล้วถูกต้องไหมครับเรามี Account อยู่แล้วนะครับ นะครับเราก็ทำการเข้าสู่ระบบ ตอนนี้ระบบก็จะมาดูว่า Account เราถูกต้องไหมนะครับผมใช้งานได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับถ้าหากว่าเราเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์นะครับเราก็จะได้รับฟรีอีก ยี่สิบ กิกะไบต์ นะครับแต่หากว่าเรายังไม่เพิ่มตอนนี้เราก็กดไม่ใช่ตอนนี้ไปก่อนนะครับผมอ่าตอนนี้ทางระบบก็บอกว่า Mega ต้องการเข้าถึงรูปภาพมีเดียไฟล์ของคุณเพื่อสามารถแชร์กับเพื่อนของคุณรวมไปถึงการแลกเปลี่ยนข้อความที่มีการเข้ารหัสและการโทรออกอย่างปลอดภัยเราจะตั้งค่าเลยก็ได้หรือกดไม่ใช่ตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าพอถึงส่วนตรงนี้เองนะครับผมทาง Mega ต้องการที่เข้าถึงกล้องถ่ายรูปของเราเพราะในบางครั้งเนี่ยเราสามารถที่จะถ่ายรูปแล้วก็ให้ทำการอัปโหลดขึ้นไปยัง Mega ได้เลยจะได้ไม่ต้องเปลืองพื้นที่ของเรานะครับผมกดข้ามไปก่อนเพราะว่าในส่วนตรงนี้เองของผมเนี่ยใช้ใน Android ในในคอมพิวเตอร์นะครับ อ่านะครับเสร็จแล้วในการตั้งค่านะครับผมอ่าเรามาดูกันนะครับ บัญชีของฉันเห็นไหมครับ ตอนนี้ของเราเนี่ยเพิ่มเป็น หกสิบห้า กิกะไบต์แล้วจากเดิมทีมันได้แค่ สามสิบห้า กิกะไบต์อ่าเดี๋ยวผมสลับให้ดูนะ นะครับอ่าอันนี้อันนี้ ห้าสิบ กิกะไบต์ขออภัยนะครับนี่คือเดิมทีก่อนที่เราจะทำการสมัครนะครับ ทำการดาวน์โหลดแอปนะครับเราจะได้โควต้าในการอัปโหลดไฟล์ที่ ห้าสิบ กิกะไบต์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกด refresh กันดูนะครับผมคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่า นะเห็นไหมครับ ตอนนี้พื้นที่ของเราเพิ่มขึ้นแล้วนะครับผมจากเดิมทีเนี่ย พื้นที่ในการอัปโหลดหรือว่าฝากไฟล์ของเราจะได้แค่ ห้าสิบ กิกะไบต์นะครับแล้วก็พื้นที่นะครับโควต้าในการดาวน์โหลดเนี่ยไม่มีเลยตอนนี้เรามีโควต้าในการดาวน์โหลดเพิ่มขึ้นมาถึง สามสิบ กิกะไบต์ซึ่งบอกได้เลยว่าเพียงพอเพียงพอสำหรับการดาวน์โหลดไฟล์ที่อยู่ในช่อง Wander Together นะครับหากว่าใครต้องการมากกว่านี้ทำอย่างไรล่ะก็เหมือนเดิมนะครับเราก็มาทางช่อง Get More Bonus นะครับเพื่อจะมาดูว่าของเราเองเนี่ยต้องการที่จะทำอะไรเพิ่มเติมถ้าหากว่าเราชวนเพื่อนมาใช้นะครับ ของ Mega นะครับเราก็จะได้รับโบนัสเพิ่มอีก สิบ กิกะไบต์สำหรับการอัปโหลดไฟล์และดาวน์โหลดไฟล์เพิ่มอีก ยี่สิบ กิกะไบต์เห็นไหมครับก็ส่วนตรงนี้ เราสามารถที่จะ เรียนรู้ได้เองนะครับ หากว่าเราทำการยืนยันนะครับ Account ด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส เข้าทางมือถือของเราเนี่ยเราก็จะได้รับโบนัสเพิ่มอีก ยี่สิบ กิกะไบต์สำหรับการอัปโหลดไฟล์นะครับ การอัปโหลดไฟล์เก็บไว้นะครับ แล้วก็การดาวน์โหลดไฟล์เนี่ยเราจะได้รับเพิ่มอีก สี่สิบ กิกะไบต์ นี่คือวิธีการหาวิธีการให้ได้มาซึ่งโบนัสของเรานะครับ สำหรับในส่วนของตรงนี้ใครที่ติดขัดปัญหาว่าไม่สามารถดาวน์โหลดได้ เมื่อเราดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ผมก็ทำตามกระบวนการที่แนะนำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมปัญหา ที่บอกว่าเราไม่สามารถดาวน์โหลดได้ก็จะหมดไปนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ หากดูแล้วเป็นประโยชน์นะครับ ผมดูแล้วมีสาระนะครับ ผมฝากกดติดตาม กดรูปกระดิ่งนะครับ กดไลค์และกดแชร์ เพื่อที่จะให้ทุกคนที่มีปัญหา เกี่ยวกับปัญหาทางด้านนี้นะครับ ได้เรียนรู้วิธีการแก้ไขปัญหาด้วยนะครับ ผมเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ผมและการเรียนรู้นั้นไม่ได้จำกัดอายุช่วงเวลาในการเรียนรู้นะครับ ผมทุกคนจะมีการเรียนรู้ไปด้วยด้วยกันนะครับ ผมแต่ละคนมีความชำนาญด้านไอทีต่างกัน เพราะฉะนั้นเราจะเดินไปด้วยกันอย่างช้าๆ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ